สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ ไม้ประดับใบเป็นเชื้อราค่ะ ทำยังไงดี ลองดูนะคะ นี่ใบนี้สวยนะคะ สักพักหนึ่ง เขาก็จะกลายเป็นเชื้อราค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ อากาศก็จะชื้นหน่อยค่ะ ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ก็จะมีเชื้อรามากวนนะคะ ยิ่งเป็นถุงเงินถุงทองเนี่ยเป็นง่ายเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หรือแม้แต่บอนสีเองนะคะ ก็จะมีเชื้อรากวนตามขอบใบค่ะ พออากาศชื้นเชื้อราเชื้อโรคก็จะเกิดนะคะ นี่ค่ะ แก้วสารพัดนึกเราก็พลอยโดนไปด้วยนะคะ ฝนตกทุกวันค่ะ อากาศชื้นมากเลยช่วงนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นต้นเศรษฐีเรือนทองค่ะ เศรษฐีเรือนทองก็เป็นเชื้อรานะคะ ขอบใบเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ รอบนี้เป็นหลายใบเลยนะคะ นี่เขาก็จะเป็นดวงแบบนี้ค่ะ เชื้อรา นี่ค่ะ เหตุเกิดเพราะว่าเราปล่อยเอาไว้นานนะคะ จริงๆแล้วใบแรกนะคะ ถ้าเกิดเชื้อราแบบเนี้ย พอเราเห็นใบแรกเราควรจะรีบตัดทิ้งนะคะ เขาจะลามไปใบอื่นๆค่ะ จะค่อยๆลามไปทีละใบทีละใบนะคะ วิธีแก้ไขของเรานะคะ ต้องรีบตัดออกเลยค่ะ นอกจากที่จะลามในต้นเดียวกันแล้วนะคะ เขาก็จะลามไปต้นข้างๆด้วยค่ะ ลามไปเรื่อยเลยค่ะ นี่นะคะ เจอใบแรกก็อย่าปล่อยทิ้งไว้ไม่ต้องเสียดายนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้ยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใบเขาที่เสียไปเขาก็จะไม่กลับคืนมาสวยเหมือนเดิมนะคะ เก็บเอาไว้ก็ไม่สวยค่ะ ตัดออกได้เลยค่ะ นี่ แล้วถ้าเป็นโรคแคงเกอร์ในมะนาวในส้มนะคะ ให้เพื่อนๆตัดออกเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บไว้นะคะ มันจะลามค่ะ แคงเกอร์ก็จะเป็นเหมือนสีสนิมค่ะ จะเกาะตามกิ่งตามใบนะคะ แต่เราไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะ พอดีต้นนี้เป็นส้มจี๊ดค่ะ เวลาเราเห็นเราก็จะเอาออกเลยนะคะ ไม่งั้นลามค่ะ พอลามปุ๊บก็จะไม่ออกดอกไม่โตเลยค่ะ ตัดทิ้งแล้วก็เอาไปทิ้งไกลๆต้นนะคะ เดี๋ยวมันจะลามค่ะ บางคนก็บอกว่าให้เผาทิ้งไปเลยยิ่งดีนะคะสำหรับแคงเกอร์ค่ะ แล้วนี่เป็นส้มจี๊ดนะคะ นี่ออกดอกดีมากเลยค่ะ น้ำซาวข้าวบวกกะปินะคะ ในอัตราส่วนน้ำซาวข้าวสองลิตรกะปิครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ดีค่ะ ออกดอกดีมากเลยค่ะ ใช้แทนมะนาวได้นะคะ ใส่ต้มยำตำน้ำพริกกะปิอร่อยค่ะ เพราะว่าลองมาแล้วนะคะ สวนไม้คลายเหงาลองทำดูแล้วค่ะ ใช้แทนได้แล้วก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สวยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกเต็มเลยค่ะ ลูกก็พอมีบ้างนะคะ นี่ออกดอกออกลูกเล็กๆนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ ไปหาซื้อได้นะคะ ไม่แพงค่ะ ราคาต้นละยี่สิบห้าบาทขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ลามมาต้นแก้วสารพัดนึกค่ะ นี่ ปล่อยเอาไว้นานนะคะ ประมาทไปนิดนึง หรือจะอีกวิธีหนึ่ง ปูนแดงค่ะ หรือว่าปูนกินหมากนะคะ เอ่อ ใช้ปูนแดงนะคะ ผสมกับน้ำตั้งทิ้งไว้นะคะ ให้ตกตะกอนแล้วก็ใช้น้ำปูนใสเนี่ยค่ะ นำมาผสมกับน้ำเปล่าค่ะ แล้วฉีดพ่นตามใบนะคะ ฉีดพ่นแล้วก็ ลดลาดลงไปที่โคนต้นด้วยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ อัตราส่วนที่ใช้นะคะ หนึ่งต่อสอง คือน้ำปูนใส หนึ่งส่วน น้ำเปล่า สองส่วนค่ะ ใส่ในฟอกกี้แล้วก็ฉีดพ่นตามใบนะคะ นี่ค่ะ เราจะทำให้ดูนะคะ อ่า นี่ ฉีดแบบนี้เลยค่ะ ฉีดให้ทั่วเลยค่ะ เน้นเลยนะคะ อ่า นี่เราฉีดให้ดูนะคะ นี่ อัดเข้าไปเลยค่ะ ไหนใบไหนอีกคะ นี่ ดูซิกำลังสวยๆเลย เอาฉีดเข้าไป ฉีดแบบนี้ค่ะ ฉีดทั้งบนใบทั้งใต้ใบเลยนะคะ ให้ทั่วเลยค่ะ ให้ฉ่ำเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ผสมน้ำเนี่ย ลดลงที่โคนค่ะ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อสองนะคะ อย่างที่บอกคือน้ำปูนใสหนึ่งน้ำเปล่าสอง เนี่ยลดไปตรงโคนเลยค่ะ ลดให้ฉ่ำเลยนะคะ แต่ที่บ้านของสวนไม้คลายเหงาจะไม่ทำ เอ่อ การฉีดพ่นนะคะ ที่ฉีดพ่นไปคือตัวอย่างที่ทำให้ดู บ้านสวนไม้คลายเหงาจะทำวิธีนี้ค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนไม้คลายเหงาทำแบบนี้นะคะ ตัดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เก็บไว้ก็ไม่สวยค่ะ เป็นรอยเป็นจุดแบบนี้ค่ะ ตัดทิ้งเลย เห็นไหมคะ นี่เต็มเลยค่ะ เพราะปกติแล้วเนี่ย เวลาเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะตัดเลยช่วงนี้เราปล่อยทิ้งเอาไว้อะจนมันลาม มันก็จะลามเป็นหย่อมๆนะคะ ถ้าเอาไว้นานมันก็จะไปจุดอื่นด้วยค่ะ พอตัดแล้วก็สวยใสเลยนะคะ นี่ ต้นเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ถ่ายเอาไว้ใบเป็นจุดเหลือง ตอนนี้พอตัดไปแล้วสวยเลยค่ะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ อีกต้นหนึ่งค่ะ สวยเลยค่ะ ทำให้ไม่ดูรกด้วยนะคะ เอาใบที่ขี้เหร่ออกไป บ้านสวนไม้คลายเหงาจะทำแบบนี้ค่ะ ใช้ตัดเอาค่ะ เพราะเก็บเอาไว้นะคะ มันก็ไม่ฟื้นกลับมาเหมือนเดิมแล้ว แถมยังจะต้องเป็นภาระในการฉีดพ่นไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่ฉีดครั้งเดียวจะหายนะคะ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหาย ตัดดีกว่าค่ะ รอบเดียวจบเลยค่ะ แล้วสวยด้วยค่ะนี่ค่ะ ตัดออกมาแล้วสวยค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ มองไปแล้วโล่งตาเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะ ลูกแก้วสารพัดนึกนะคะ เอาใบออกหมดแล้วค่ะ ก็จะเหลือยาที่เป็นแป้งค่ะ พอดีว่าทางเราเอากะปิกับน้ำซาวข้าวลดไปแล้วมดมันขึ้นนะคะ ก็เลยต้องใช้ยาในการโรยช่วยค่ะ เป็นยาแป้งนะคะ โรยกันมดกันแมลงได้ค่ะ เนี่ย พอไม่มีจุดมีตำหนิอะไรแล้วมันก็ดูเขียวสดใสค่ะ แนะนำให้ตัดดีกว่านะคะ ฉีดพ่นเป็นภาระในการฉีดด้วยค่ะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ สวนไม้คลายเหงาทำถนัดแบบนี้ ใครถนัดแบบไหนก็เลือกเอาเลยค่ะ ก็บอกวิธีไปแล้วนะคะ แต่การฉีดพ่นไม่ใช่ว่าครั้งสองครั้งจะได้ผลเลยนะคะ ก็จะต้องฉีดพ่นอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ ก็ลองดูนะคะ นี่ค่ะ กวนอิมนะคะ ขาวใสเลยค่ะ เอาใบขี้เหร่ที่เชื้อรา เอาออกไปเลยค่ะ กิ่งเดียวนะคะ ทำให้มีตำหนิแล้วไม่สวย แล้วจะลามไปต้นอื่นๆด้วยค่ะ เนี่ยอย่างต้นอื่นเนี่ยยังกำลังสวยเลยค่ะ ถ้าเราเก็บเอาไว้นะคะ มันจะลาม ถ้าเจอรีบตัดออกเลยนะคะ เสียแค่ใบเดียว ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะเสียเป็นดงเลยค่ะ นี่ แล้วไม่เป็นภาระในการดูแลนะคะ ถ้าฉีดพ่นนี่คุณต้องคอยฉีดอยู่เรื่อยๆ ถ้าคนมีเวลาได้อยู่ค่ะ แต่ถ้าคนทำงานไม่ค่อยมีเวลาแนะนำให้ตัดออกเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนไม้คลายเหงาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราตลอดเลยนะคะ เราก็ได้กำลังใจจากคนที่ชมคลิปเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูกันนะคะ กดถูกใจกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ